สวัสดีค่ะ ใครจะเข้าเงื่อนไขคะสำหรับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่จะได้รับ เงินดิจิตอล 10,000 บาท ในเฟสที่ 2 นะคะ โดยจะได้รับเป็นเงินสดค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ คนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ไม่ทุกคนนะคะที่จะได้รับสิทธินี้ มีรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่จะเป็นตัวคัดกรองสำหรับคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับช่วงนี้ค่ะ แต่ยังไงก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเฟส 2 นี้ค่ะ คุณสมบัติและเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับเฟส 2 นี้มีอะไรกัน ก็เชิญติดตามฟัง คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นผู้ให้ข้อมูลค่ะ เชิญติดตามฟังค่ะ
จากการที่ได้หารือนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมนะครับแต่ว่าเราได้ดูกรอบภารกิจที่ต้องทำนะครับเราคำนวณว่าไม่เกินช่วงตรุษจีนเราจะสามารถเติมเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีได้ขอเพิ่มรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึงนะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้นะครับแต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐ ในช่วงของการ ทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์มีการ KYC ครบถ้วน 2 ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน 10,000 บาทใน เฟสแรกไปแล้วนะครับก็หมายความว่าไม่มีได้เงินซ้ำนะครับไม่มีได้เงินซ้ำนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าจากเกณฑ์ที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเปราะบางในระดับหนึ่งเพราะว่ามีรายได้ไม่เกินกว่า 70,000 มี เงินเก็บในบัญชีธนาคารไม่เกินกว่าที่กำหนดไว้นะครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีการ targeted อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสม ครับ
ลงทะเบียนกำหนดไว้เท่าไหร่โอนก่อนไหมคะท่าน
การใช้เงินทำไมครับ คำถามคืออะไรครับ โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ท่านต้องรอให้ลงทะเบียนกลุ่ม non สมาร์ทโฟนให้เสร็จก่อนไหมคะ
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับเราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไรอาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟสถัดไป นะครับถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้านะครับ
กลุ่มนี้ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับกะ
เรากำหนดกรอบวงเงินไว้ไม่เกิน4ล้านรายก็ 40,000 ล้านบาทครับในกลุ่มของเกิน60ในกลุ่มแรกนี้
60ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
60มีสมาร์ทโฟนครับ
ที่ไม่มี
ที่ไม่มีก็ต้องลงทะเบียนครับแล้วเดี๋ยวมีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไปครับ
แต่ว่ารับพวกที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยเหรอคะหรือว่าเฉพาะ
ยังครับยังกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วครับที่พูดนี้กลุ่มลงทะเบียนแล้ว
แล้วแผนการแจกเงินสำหรับกลุ่มที่ลงทางรัฐทั่วไปอะคะกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มอายุ60อะค่ะ
ก็เมื่อครู่นี้ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เราเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการ ในกลุ่มนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องการความมั่นคงปลอดภัยของระบบ คงจะต้องมีการทำ sandbox คงจะต้องมีการตรวจสอบระบบให้มั่นใจนะครับเพราะเป็นระบบ payment system กลางของรัฐที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้นะครับประเด็นที่2เนี่ยเราดูกรอบเวลาเนี่ยนะครับก็คงเป็นไตรมาสที่2ของปีหน้านะครับ
แต่เมื่อกี้ทางรัฐมนตรีคลังใช้คำว่า เมษามิถุนามีการทบทวนว่าจะทำต่อไปหรือไม่อ่ะหมายความว่ายืนยันว่าจะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คาดว่าน่าจะ
ครับ
ใกล้เคียงเวลานั้นนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เรื่องอื่นเลยไหม เมื่อทันแล้วไหมไม่เอาผมว่า
เราปรับโครงสร้างนี้เนี่ยเราจะรู
ขอโทษครับ
้ทิศทางชัดเจนอยู่ผมว่าน่าจะหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
ครับ ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนนะครับก็ เป็นเรื่องของสิ่งที่คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มีมตินะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของภาคการเกษตร นะครับแน่นอนว่าภาคการเกษตรระยะยาวเนี่ยมันก็มีเรื่องของโซนนิ่งเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆระยะสั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยค่าครองชีพของพี่น้องเกษตรกรด้วยเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือในเรื่องของไร่ละพันนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็คงจะต้องไปดำเนินการนะครับแต่ว่าในส่วนของ ทางกระทรวงการคลังเองก็คงจะต้องไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาทาง เดินหน้าโครงการโดยที่ไม่เป็นภาระต่องบประมาณในระยะยาวนะครับเราอาจจะมีการปรับกรอบรายละเอียดของโครงการบางส่วนนะครับก็คงมาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมถึงกลับมาใช้ไร่ละพันคะท่านเหตุผลหลักที่หารือกัน
เพราะว่ากลุ่มเกษตรกรก็ยังคงเป็นกลุ่มที่มีความ เปราะบางอยู่เสมอ นะครับในขณะที่ถึงแม้ราคาพืชผลการเกษตรจะขยับตัวขึ้นมาในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังมีภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินภาระในเรื่องของครอบครัวอีกมากนะครับซึ่ง รัฐเองก็มีแนวคิดในการที่จะไปดูแลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็คิดครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องปรับโครงสร้างนะครับเรามีการช่วยเหลือหลายประเภทอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะเป็นกลไกอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะปรับในเรื่องของภาระ
ยังไงก็ ติดตามอดใจรอสักนิดหนึ่งนะคะ ยังไงรัฐบาลยืนยันว่าได้แน่นอนค่ะทุกคนนะคะ แต่จะเป็นไปตามกลไกของระบบและตามรอบค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดีงามmayd ชาแนลค่ะ ในโอกาสหน้าถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร จะติดตามแล้วก็กรองมาให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ ในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความหวังนะคะ ใครที่ท้อใครที่มีอุปสรรค ก็ขออย่าได้ท้อค่ะ เดินหน้าต่อไป สู้ๆไปด้วยกันนะคะทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ให้ผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ